สวัสดีนะคะทุกคน ก็วันนี้มีคลิป Pick a deck มาให้เล่นกันนะ ในหัวข้อนะคะ เอาใจคนอกหักนะ เออ ใครก็ได้นะคะ ที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้เนาะ คุณอาจจะต้องอยู่ในภาวะที่แบบเศร้าซึมเสียใจเนาะ อกหัก sad บางอย่างอยู่นะคะนะ ซึ่งเราจะมาดูกันนะว่าใครนะคะที่จะเข้ามาดามหัวใจคุณนะ เออ ขณะที่คุณกำลังแบบรู้สึกเสียใจบางคนอาจจะอกหักนะคะ นะ เออ มาดูกันว่าใครจะเข้ามาดามหัวใจอันอ่อนล้าของคุณนะ มีกองไพ่มาให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สามกองนะคะ วันนี้เริ่มจากกองนี้นะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สามนะคะ ก็ขอให้ทุกคนทำสมาธินะ แล้วก็ไม่ต้องนึกถึงใครนะคะ นึกถึงตัวเองนะว่าใครนะคะที่จะเข้ามาดามหัวใจของคุณนะ อืม ก็ถ้าเกิดว่าใครที่แบบไม่ได้อยู่ในสภาวะแซดใดๆ ก็ดูได้นะคะ สนุกสนุกนะ เออ โอเค ถ้าเกิดทำสมาธิได้แล้วเรียบร้อยเราไปเริ่มกันนะ สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ คือกองนี้ โอเค เราไปเริ่มกัน สำหรับผู้ที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ก็คือกองนี้นะ มาดูกัน เดี๋ยวแอนขออนุญาตดูลัคนาราศีไม่คุณ ก็คนที่เขาจะเข้ามาดามหัวใจคุณนะคะว่าอยู่ในราศีอะไรกันบ้างเนาะ มาดูกัน มีมีนนะคะ มีกรกฎนะ มีตุลนะ มีนซ้ำ แล้วก็พฤษภนะคะ มีน กรกฎเนาะ ตุล พฤษภนะคะ มีเลขยี่สิบสี่ เลขสิบหก สิบเก้า สิบสี่ สอง นะคะ เป็นวันเกิด เป็นเดือนเกิด เป็นเลขที่คุณหรือเขาชอบได้หมดเลยเนาะ โอเค ขออนุญาตดูตัวตนของคนที่จะเข้ามาดามหัวใจเนาะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งนิดนึงนะคะว่าคนคนนี้เขาเป็นใครนะ มีลักษณะยังไงประมาณไหนมาดูกัน เป็นคนที่ค่อนข้างรักครอบครัวมากเลยนะคะ คนนี้เนาะ อาจจะเป็นคนที่แบบอยู่ชอบอยู่กับที่บ้าน อยู่กับคนในครอบครัว ไปไหนมาไหนกับคนที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะ เป็นลักษณะของคนที่แบบมีผิวเข้มกว่าคุณได้นะคะ คนคนนี้เนาะ เป็นคนที่ เอ่อ หน้าตาดีนะ ค่อนข้าง popular นะคะ อาจจะเป็นลักษณะของคนที่แบบใครเห็นใครก็ชอบ ใครก็อยากที่จะออกเดท หรือว่าทำความรู้จักนะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่มีชุดยูนิฟอร์มของตัวเองได้นะคะ หรือว่าแบบเป็นคนที่ค่อนข้างดูดี ดูเนี้ยบ แต่งตัวดี ประมาณนี้ได้นะ สำหรับคนคนนี้เนาะ มาดูกันว่าคนที่จะเข้ามาดามใจเนาะ <laughs> คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ คนคนนี้เขาเป็นใครมาดูกัน คนที่จะเข้ามาดามหัวใจเนาะ ให้กับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ คนคนนี้เขาเป็นใครมาดูกัน ว้าว ได้ไพ่มาถึงก็แบบ ไพ่โป๊กันเลยนะ ไพ่ Lover นะคะ ใบแรกเลยนะ The Lover นะคะ คนนี้นะ มีราศีเด็กไม้ สิบไม้ Strength โอเค คนที่จะเข้ามาดามหัวใจนะคะ ของคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะ คนนี้แอนมองว่าเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์น่ารักนะคะ หน้าตาดีนะ รูปร่างหน้าตาดีมากเลยนะคะ เป็นคนพูดเพราะเอาใจเก่งนะ แล้วก็เป็นคนที่แบบใครเห็นใครก็ชอบนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นคนน่ารักแล้วก็หน้าตาดีตรงนี้นะ ที่เข้ามา ซึ่งคนนี้บอกเลยเป็นคนใหม่ๆนะคะ ที่เข้ามาหาคุณเนาะ อาจจะเข้ามาทางสื่อออนไลน์ได้นะ เด็กไม้ขึ้นนะคะ หรือมาจากการที่คุณอาจจะไปเริ่มสนใจอะไรบางอย่างใหม่ๆ อาจจะไปทำกิจกรรมบางอย่างที่ชอบสนใจ อาจจะลงคอร์สเรียนบางอย่างที่คุณชอบคุณสนใจแล้วได้เจอกับคนคนนี้นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าเขาจะเป็นคนที่แบบ มีแรงดึงดูดกับคุณมากๆ เพราะว่าไพ่มันขึ้น Lover นะ คุณกับเขาพอเจอกันแล้วมันจะมีความรู้สึกเหมือนกัน มีความคล้ายกัน มีความรู้สึกแบบ คลิกกันอะไรแบบเนี้ยได้นะคะนะ แต่ด้วยคนที่เลือกกองเนี้ย ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะเพิ่งมีการจบ มีการเลิกลากับใครสักคนหนึ่งมา อาจจะเพิ่งผ่านมา คุณจะอยู่ในช่วงเวลาที่ยังรู้สึกไม่พร้อมกับ การเริ่มต้นใหม่สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ คือมีคนใหม่เข้ามา ซึ่งคนนี้ก็จะเป็นคนที่มีเสน่ห์ถูกใจเป็นคนใหม่ๆเลยที่เข้ามา บางคนเขาอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณได้นะคะ ตรงนี้ที่คือเนาะเด็กไม้เป็นคนที่แบบค่อนข้างมี passion ชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆ เออ เป็นคนแบบกดง่ายหายเร็ว มี เขาเรียกว่ามีไฟอ่ะ เออ แต่ว่าอาจจะเป็นแค่ในช่วงแรกๆนะคะ คนนี้เนาะ แต่ว่าเขาจะมีแรงดึงดูดกับคุณเนาะ แต่ด้วยพลังงานของคุณเองที่จะยังรู้สึกว่า เอ่อ ไม่สามารถปลดปล่อยคนเก่าๆในอดีตได้ณตอนที่คนคนนี้เข้ามา มันเลยทำให้คุณอาจจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่รู้สึกว่ายังไม่พร้อมนะคะ กับคนคนนี้ คุณยังแบบไม่สามารถแบบเริ่มต้นกับคนนี้ได้ อาจจะได้แค่เป็นคนคุยนะคะ กับคนนี้ แต่บอกเลยว่าเขาก็จะเข้ามาดามหัวใจคุณได้ในช่วงสักระยะเวลาหนึ่งตรงนี้นะ เพราะตัวคุณเองอะพลังงานอะมันยังหนักอยู่กับคนเก่า หรือคนที่คุณยังรู้สึกผูกพัน คุณยังคิดถึงเขา นึกถึงเขา ยังแบกเขาอยู่ในทุกห้วงความรู้สึกทุกอนูของคุณนะคะ มันก็เลยทำให้คุณต้องปลดปล่อยตัวเองออกจากอดีตให้ได้นะ คนดามใจคนนี้เขาจะเข้ามาสร้าง beginning ใหม่ๆกับคุณนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณปลดปล่อยพลังงานคนเก่าตรงนี้ได้แบบปลดปล่อยไปเลยไม่เอาแล้วจ้า ฉันพร้อมเริ่มใหม่บอกเลยว่า ชีวิตความรักของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะว่าจริงๆมันมีไพ่ The Fool นะกับไพ่ Death ออกมาตรงนี้นะคะ คุณจะมีการเริ่มต้นใหม่แบบสมบูรณ์เกิดขึ้นนะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ แค่คุณต้อง ลบพลังงานเก่าๆที่คุณยังรู้สึกหนักหน่วงกับมันอยู่ตรงนี้นะ มีราศีสิงห์นะคะ ราศีพิจิกขึ้นมาตรงนี้นะ แล้วก็ราศีเมถุนนะที่ขึ้นมาเนาะ มาดูกันว่าแล้วถ้าคุณแบบลองเปิดใจกับคนนี้นะคะ ที่เขาอาจจะเข้ามาคุยกับคุณอะไรอย่างเงี้ย จะเป็นยังไงเนาะ อืม คือจริงๆมันเป็นพลังงานของตัวคุณเองมากกว่านะคะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้เนาะ ที่ มัน ยังไม่สามารถที่จะปลดปล่อยได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวคุณเองสามารถปลดปล่อยพลังงานเก่าตรงนี้ ความสัมพันธ์ที่คุณแบบยังยึดติดอยู่ ยังผูกติดอยู่ แล้วก็ออกมานะคะ ตรงนี้นะ เปิดใจนะคะ ให้กับคนคนนี้ คือไพ่มันขึ้นแบบคุณค่อนข้างปิดใจมากเลยอะ เออ แล้วก็อาจจะเป็นสภาวะที่ตัวคุณเองอาจจะยังโสด เพราะว่ายังไม่อยาก move on ไปจาก คือไม่ได้ว่ายังไม่อยาก move on ยังไม่สามารถ move on ไปได้ คุณก็เลยแบบอาจจะรู้สึกว่า เออ ยังไม่อยากที่จะเอาใครเข้ามา เพราะตัวคุณเองก็ยังไม่พร้อมตรงนี้นะคะ มัน มันมีโอกาสเป็นไปได้เนาะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้ว่าตัวคุณเองอาจจะอยากโสดไปสักระยะหนึ่งก่อน มันเลยทำให้พอมีคนเข้ามาจริงๆ มาดามใจคุณ แล้วก็ค่อนข้างแบบมีเสน่ห์ถูกใจ แต่เป็นตัวคุณเองที่ปิดกั้นนะคะ ก็อาจจะต้องรอไปก่อนเนาะ แต่ว่าแนวโน้มแอนมองว่าตัวคุณเองอ่ะมีโอกาสนะที่จะได้มี การพัฒนาความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งตรงนี้นะคะ ซึ่งเป็นลักษณะของคนที่ค่อนข้างดีนะ เป็นคนใหม่ๆที่จะเข้ามานะคะ มีความสม่ำเสมอกับคุณ แล้วคนนี้เป็นคนดีด้วยนะคะ มีไพ่ Hierophant ขึ้นมาตรงนี้เนาะ หนึ่งถ้วย Hierophant นะคะ แปดเหรียญ ซึ่งเขาจะเข้ามาสม่ำเสมอกับคุณนะ แล้วก็เข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณแบบจริงจังในอนาคตเนาะ ขอดูตัวตนของคนคนนี้นิดนึงเนาะ คนที่แบบเข้ามาเป็นหนึ่งถ้วยของคุณตรงนี้นะคะ เขาเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์มากเลยนะคะ เป็นคนอาจจะดูเจ้าชู้หรือว่า เป็นลักษณะของคนที่อาจจะเคยผิดหวังจากอดีตมาก่อนได้นะ มันก็เลยทำให้เขาอาจจะแบบเป็นคน friendly หรือว่าแบบไม่จริงจังในเรื่องความรัก แต่แอนมองว่าพอคนคนนี้ได้เข้ามาเจอคุณแล้ว แล้วพอหนึ่งถ้วยมันขึ้น เมื่อไหร่ก็ตามที่คนเลือกกองนี้ move on จากความสัมพันธ์เก่าหรือคนเก่าได้สำเร็จแล้ว บอกเลยว่าคุณจะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ ซึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่จะนำพาคุณไปสู่ความสัมพันธ์ที่แบบจริงจังชัดเจนนะคะในอนาคตนะ อืม แต่ก็รอเวลาที่คุณจะ move on ได้เนาะ แต่มาดูกันนะคะว่ากับคนคนนี้นะ คนที่แบบเขาจะเข้ามาดามใจคุณนะ สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ว่าพลังงานความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยจะเป็นยังไง แอนมองว่าตัวเขาเองจะค่อนข้างแบบอยากเข้ามาดูแลนะคะ อยากเข้ามา take care คุณ เข้ามาพยายามในความสัมพันธ์นี้นะ เออ ซึ่งเขาจะแสดงให้เห็นว่าแบบ เขา สนใจคุณจริงๆ เขามีความชอบคุณตรงนี้นะ แต่เป็นตัวคุณเองนะคะ ที่อาจจะตกอยู่ในสภาวะที่แบบขอเยียวยาตัวเองก่อน ขอ move on จากอดีตให้ได้ก่อน บางคนน่ะเป็นลักษณะที่คุณยังรอคอยคนเก่าๆแบบให้กลับมาอยู่อะไรเงี้ย เพราะมันค่อนข้างผูกพันกันมากๆ มันก็เลยทำให้ต่อให้มีคนเข้ามาดามใจคุณจริงๆเนี่ย คุณก็ ยังไม่สามารถที่จะ move on ไปกับคนใหม่ได้นะคะ ก็อาจจะต้องใช้เวลาเนาะ มาดูกันนะคะว่าอีกนานแค่ไหนนะกว่าที่ คนที่จะเข้ามาดามใจคุณเนี้ยจะเข้ามาเนาะ อืม อีกหกสัปดาห์นะคะ ไม่ก็หกเดือนหลังจากนี้นะ จะมีคนคนนี้เข้ามานะคะ ซึ่งคนที่เลือกกองเนี้ยแอนรู้สึกว่าคุณอาจจะต้องใช้ระยะเวลานานมากเลยนะ กว่าที่จะ move on ได้นะคะ บางคนอาจจะใช้ระยะเวลาแบบอย่างน้อย สิบ สัปดาห์ถึง สิบ เดือนเลยนะ กว่าที่คุณจะ move on หรืออาจจะแบบเป็นปีหน้าเลยนะคะ เดือนธัน เดือน เดือนสิงหานะ ที่คุณแบบอาจจะ move on แล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้นะคะ ตรงนี้นะ เออ เพราะมันเป็นพลังงานที่คุณยังไม่อยากจะดึงใครเข้ามาในช่วงจังหวะที่คุณรู้สึกว่ายังไม่พร้อมแค่นั้นเองนะ แล้วก็ต่อให้มีคนเข้ามาก็ตามตรงเนี้ย คุณก็จะมีกำแพงนะคะ ไม่ได้เปิดใจให้ใคร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้ เพราะฉะนั้นน่ะ คุณต้องปลดปล่อยพลังงานเก่าๆที่คุณยังยึดติดอยู่ หรือว่ายังผูกติดอยู่ตรงนี้ไปก่อนเนาะ ถึงจะมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ ซึ่งกองเนี้ยแอนรู้สึกได้เลยว่าอาจจะต้องใช้ระยะเวลามากๆนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้เนาะ โอเค ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะเกิดวันที่หก ชอบเลขหก เกิดราศีกันนะคะ เจอกันเดือนกันยาก็ได้นะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้จบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันนะ สำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะ ว่าใครนะคะจะเข้ามาดามใจนะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ มาดูกันในเรื่องของความรักเนาะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ กองที่สอง เดี๋ยวแอนขออนุญาตดูนะ ลัคนาราศีนะคะ ไม่คุณ ก็ คนที่จะเข้ามานะคะว่าอยู่ราศีอะไรกันบ้างนะ มาดูกัน มีราศีเมถุน เมถุน เมถุนกันนะคะ กุมนะ มีมังกร มีกัน มีพฤษภนะคะ มีเมถุน เมถุนกันนะ มังกร กุม พฤษภ มีเลขสาม เลข เอ่อ ยี่สิบสาม เลขยี่สิบสอง เลขสิบแปด เลขสิบสี่นะคะ เป็นวันเกิด เป็นเดือนเกิด เป็นเลขที่คุณหรือเขาชอบได้หมดเลย มาดูกันนะคะว่าคนที่จะเข้ามาแบบดามใจนะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ ในเรื่องของความรักนะ คนคนนี้เขาเป็นใครเนาะ มาดูกัน คนที่จะเข้ามาดามหัวใจนะคะ ของคนที่เลือก กองที่สองนะ คนคนนี้เป็นใคร โห เป็นคนที่ค่อนข้างแบบ จริงจังมากนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะ แต่คนนี้เป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างรักอิสระมากๆ คือเป็นคนที่เปิดช้อย เปิดตัวเลือกทางเลือกให้กับตัวเองอยู่เสมอ คือไม่คิดจะลงเอยกับใครง่ายๆ เพราะเขารู้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาจะลงเอยเนี่ย เขาจริงจังแน่นอนกับคนที่เขาลงเอยตรงนั้นนะคะ คือคนนี้ไม่ได้เป็นคนที่แบบเจ้าชู้นะ ในความรู้สึกของแอนตรงนี้นะคะ คือเขาเป็นคนที่รู้สึกว่าการที่เราจะคบใครสักคนหนึ่งแล้วเนี่ย มันเป็นอะไรที่ เขาจะต้องมั่นใจจริงๆว่าเขาจะคบในระยะยาวไม่ได้คบแบบแค่เล่นๆ เพราะฉะนั้นคนนี้จะเป็นคนหนึ่งพอ Open Relationship มันขึ้นมากับ Union อ่ะ มันมีแบบแอนมีความรู้สึกว่าคนนี้ คือเขาอาจจะคุยกับใครหลายๆคนก็ได้นะคะ ไม่ได้ว่าเขาเจ้าชู้นะ แต่แค่การคุยของเขามันเป็นการคุยที่เขาจะคัดเลือกคนที่ใช่ที่สุดมา คบด้วยจริงๆนะคะ ตรงนี้เนาะ ในบางคนอาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักในที่ทำงานอยู่แล้วก็ได้เนาะ หรือคนนี้อาจจะเป็นคนที่แบบทำงานเป็นธุรกิจส่วนตัวก็ได้ เป็นคนที่ค่อนข้างประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วก็ได้นะ เป็นคนที่รักอิสระชอบการเดินทางนะคะ ค่อนข้างแบบฟรีสไตล์นะ เป็นคนชิลๆ ง่ายๆสบายๆนะสำหรับคนนี้ มาดูกันนะคะว่า คนที่จะเข้ามาดามหัวใจนะ คนที่เลือกกองที่สองคนนี้เป็นใครมาดูกัน คนที่จะเข้ามาดามใจนะคะของ คนที่เลือกกองที่สองนะ คนคนนี้เขาเป็นใครมาดูกัน คนนี้จะเป็นความหวังใหม่นะคะ เข้ามาหาคุณนะ เพื่อให้คุณได้เริ่มต้นใหม่ในเรื่องของความรักอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไพ่ The Star ขึ้นมาเนาะ บางคนที่เลือกกองนี้คุณอาจจะแบบมีการไปอธิษฐานขอพรนะ เออว่าแบบขอให้เจอคนดีๆสักทีเข้ามาในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย เออแล้วก็มีคนนี้เข้ามานะคะ ตัวเขาเองอ่ะได้ไพ่แปดไม้นะ เป็นคนธาตุไฟได้นะคะ เมษสิงห์ธนูนะ อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้าง active ทำอะไรเร็วนะคะ ติดต่อเจรจาสื่อสารค่อนข้างเก่งมากๆ บางคนคุณกับเขาแบบได้เจอกันผ่านทางสื่อออนไลน์ได้นะคะ หรือว่าแบบอาจจะมีการดีลกันเรื่องงานอะไรเงี้ย แล้วทำให้ได้เจอกัน ตัวเขาเองอ่ะค่อนข้างแบบโฟกัสในเรื่องของงานเรื่องของเงินเรื่องของความมั่นคงอยู่ตลอดนะ แล้วก็เป็นคนหนึ่งที่รูปร่างหน้าตาดีมีเสน่ห์นะคะ โลกส่วนตัวสูงนะสำหรับคนนี้นะ มีราศีกุมขึ้นมาด้วยเนาะ เป็นคน independent ไม่เหมือนใครใจดีนะคะ ใจบุญนะ ชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ โดยตัวตนของเขา แล้วก็เป็นคนน่ารักมากๆ ตรงนี้ที่ขึ้นมาหนึ่งถ้วยนะคะ เป็นจะเป็นคนแบบดีๆคนหนึ่งเลยที่เข้ามาในชีวิตของคุณ แต่คนนี้ต้องบอกก่อนว่าเขาไม่รีบในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คือเขาอาจจะคุยกับคุณได้นะ อาจจะเป็นลักษณะคนคุย คุยตลอด ทักแชทตลอด แต่ว่าถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์อ่ะ เขาจะค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะคะ คือเขาจะไม่รีบแบบว่าคุยแล้วคบเลย ไม่ใช่นะคะ มันเป็นลักษณะที่คนเนี้ย จะดูแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เขารู้สึกว่าเออคนเนี้ยเขาจะคบอ่ะ เขาจะสม่ำเสมอ คือเขาจะไม่หายไปไหนนะคะ แล้วเขาก็จะอยู่เป็นกำลังใจให้คุณ อยู่เป็นคนที่คอยเยียวยาจิตใจคุณ เป็นลักษณะของคนที่แบบจะเข้ามาแล้วเขาไม่ได้แบบ เหมือน รักโดยไม่หวังผลตอบแทนอะไรอย่างเงี้ย คนนี้จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไพ่หนึ่งถ้วย ไพ่ไพ่ไพ่เด็กถ้วยขึ้นมาเนาะ เขาจะเข้ามาเป็นแบบไอ้เต้าน่ารักคนหนึ่งในชีวิตคุณนะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะนะในบางคนเขาจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะ ผิวขาวตัวเล็กน่ารักอะไรเงี้ยได้เหมือนกันนะคะ หรือเป็นคนใหม่ๆที่แบบเข้ามาแล้วแบบทำให้คุณรู้สึกดี รู้สึกอบอุ่น รู้สึกแบบมีความหวังอีกครั้งหนึ่งในการมีความสัมพันธ์ใหม่ๆเนาะซึ่งแอนมองว่ากองเนี้ยคุณน่ะที่เลือกกองนี้คุณอาจจะทำใจได้แล้วส่วนหนึ่งเนาะแล้วก็อาจจะพร้อมแล้วในการที่จะเปิดรับใครเข้ามานะคะ ในเรื่องของความรักมาดูกันว่าแล้วถ้าคุณเปิดใจให้กับคนนี้เนาะจะเป็นยังไงคือแอนมองว่าคุณจะค่อนข้างแบบ แฮปปี้มีความสุขมากๆเลยนะคะนะเออคุณจะแบบเปลี่ยนเลยอะจากที่ คุณอาจจะแบบคิดถึงคนเก่า หรือว่ายังมีโมเมนต์นึกถึงคนเก่าๆอยู่บ้างแต่แอนมองว่าสถานะความรู้สึกของคุณนะมันจะเปลี่ยนนะคะ ตรงนี้เนาะคุณจะมีความสุขกับตัวเองมากขึ้นหลังจากที่คุณได้เจอกับคนนี้นะ ไม่ได้หมายความว่าแบบ คือคุณกับเขาจะแฮปปี้อย่างเดียวนะ แต่มันจะเป็นลักษณะที่ตัวคุณเองจะค่อนข้างรู้สึกดีกับตัวเอง มีความสุขกับตัวเองนะคะ แล้วก็ค่อนข้างเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่มากๆเนาะตรงนี้ที่ขึ้นมานะคะ ซึ่งความสัมพันธ์เก่าๆแอนมองว่าคุณจะเข้มแข็งแล้วคุณจะกล้าในการที่จะตัด ทิ้งไปนะคะ คุณอาจจะไม่เอาแล้วกับคนเก่าอะไรเงี้ย มันจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นแล้วแอนมองว่าหลังจากที่แบบคนนี้เข้ามาดามใจคุณจะเป็นอะไรที่คุณจะมองหาความสัมพันธ์ที่จริงจังชัดเจน จะไม่ได้ต้องการความรักที่แบบแค่เข้ามาแบบชั่วคราวหรือเข้ามาเล่นๆแล้วแบบ จบลงไปนะคะ ตรงนี้เนาะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบคุณจะค่อนข้างแบบรู้สึกดี แล้วคุณน่ะต้องการความรักที่แบบ นำไปสู่ความสำเร็จนะคะ ไม่นำปัญหาเข้ามาให้กับความรักของคุณตรงนี้อีกในอนาคตเนาะซึ่งแอนบอกเลยว่าคนนี้จะเป็นคนหนึ่งที่เขาจะเข้ามาแล้วก็เติมเต็มให้คุณได้มากๆนะคะ แล้วเขาจะรู้สึกชอบคุณมากหลงใหลคุณมาก ด้วยความที่เขาจะมองว่าคุณเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์มากดูดีมากนะคะ เขาก็อยากจะ take care ดูแลจะมาเป็นแบบคนหนึ่งที่ โรแมนติกกับคุณมากๆตรงนี้ได้เนาะแล้วเขาอ่ะจะเป็นคนที่เข้ามาแล้วไม่ได้เป็นลักษณะที่ลดคุณค่าของคุณลงนะ คือเขาจะเข้ามาเติมให้คุณรู้สึกว่าคุณมีคุณค่า คุณไม่ได้ด้อยค่าไปกว่าใครประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้เนาะและแอนเห็นว่าอนาคตอะตัวคุณเองก็จะมีการประสบความสำเร็จด้วยนะคะ ในเรื่องของชีวิตการงานการเงินอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะสำหรับคนที่เลือกกองนี้เนาะอืม นะคะ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับคนที่เลือกกองนี้ มาดูกันเนี่ยไพ่นะคะ คือคนเนี้ยจะเป็นคนที่เข้ามาดามใจคุณอะไม่เท่าไหร่ แต่เขาจะเป็นคนที่จะพาคุณอะออกไปจากจุด ที่ไม่ดีในชีวิตจุดที่แย่ๆในชีวิตที่คุณกำลังเจออยู่อะออกไปเจอทางสว่างหรือเจอแสงสว่างของชีวิตนะคะ เพราะว่าไพ่เดทมันขึ้นมาเนาะมันเป็นอะไรที่เขาจะเข้ามาเปลี่ยนนะคะ ความรู้สึกของคุณเปลี่ยนชีวิตคุณเปลี่ยนอะไรหลาย ๆ อย่างตรงนี้เนาะอื มาดูกันนะคะว่าไพ่นางฟ้าเนาะมีอะไรอยากจะบอกนะคะ เกี่ยวกับคนนี้นะ แล้วก็ความสัมพันธ์นี้นะ อืม แอนมองว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะมีแบบการให้เพื่อนแบบมาช่วยนะคะ ในแบบให้ให้รู้จักกันมากขึ้น ให้แบบทำความสนิทสนมกันมากขึ้นอะไรเงี้ย คุณทั้งคู่อาจจะมีความต่างกันได้ เพราะจริงๆมันมีไพ่สเตรนขึ้นมาเนาะตอนแรก คือคุณทั้งคู่อาจจะมีความต่างกันในบางเรื่องได้นะคะ จะเป็นเชื้อชาติศาสนาภาษาเนาะ แม้กระทั่งเอ่อวัฒนธรรมหรือเป็นอายุตำแหน่งหน้าที่การงานที่มันอาจจะต่างกันได้นะคะ คนนี้อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้เนาะ เพราะมันมีไพ่ที่เป็นแบบต่างชาติขึ้นมาหลายใบเหมือนกันนะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้ แล้วก็แอนมองว่าคุณทั้งคู่มีโอกาสนะในการที่จะได้ใช้เวลาร่วมกันหรือว่าได้ใช้แบบ คือมันจะมี feel แบบโรแมนติกหรือ feel หวานๆอะไรบางอย่างที่คุณแบบทั้งคู่จะได้ enjoy นะคะ บางคนอาจจะได้แบบมีการไปกินข้าวด้วยกันในวันหยุดอะไรเงี้ยได้เหมือนกันเนาะ มาดูกันนะคะว่าอีกนานแค่ไหนนะกว่าที่ คนคนนี้เขาจะเข้ามานะคะ ดามหัวใจของคุณ บางคนเป็นวันศุกร์นะ อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้หรือเปล่านะคะ ที่เขาจะเข้ามาดามหัวใจของคุณนะ หรืออาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเกิดวันศุกร์นะ เกิดวันที่หกชอบเลขหกนะคะ เกิดเดือนมิถุนาก็ได้นะ ตรงนี้ที่ขึ้นมาได้หมดเลยนะคะ ซึ่งแอนมองว่ากองเนี้ยไม่นานนะคะ คุณอาจจะเจอเขาอยู่แล้วหรือเปล่านะ สำหรับบางคนนะคะ โอเค ก็จบไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะ สำหรับคนที่เลือก อ่ากองที่สามกองสุดท้ายนะคะ ว่าใครนะคะที่จะเข้ามาดามหัวใจนะ ของคนที่เลือกกองที่สามกันมาดู เดี๋ยวแอนขออนุญาตดูนะคะ ลัคนาราศีนะ ไม่คุณ <coughs> ก็เขานะคะว่าอยู่ในราศีอะไรกันบ้างนะ สำหรับคนที่เลือกกองที่สามมาดูกัน มีพิจิกนะคะ มีมังกรนะ โอ้พิจิกซ้ำ มีตุล มีเมษ มีนนะคะ ตุลเมษมีนนะ พิจิก แล้วก็มังกรนะคะ เอ่อ มีเลขสิบเอ็ด เลขหก เลขห้านะคะ เลขสิบเก้า เลขยี่สิบ เลขสิบนะ เป็นวันเกิด เป็นเดือนเกิด เป็นเลขที่คุณหรือเขาชอบได้หมดเลย มาดูกันว่าใครนะคะ ที่จะเข้ามาเนาะ ดามหัวใจนะคะ ให้กับ ว้าย <laughs> คนที่เลือกกองที่สามนะคะ มาดูกัน ใครนะคะ ที่จะเข้ามาดามหัวใจนะ ให้กับคนที่เลือกกองที่สามมาดูกัน คนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างแบบมีความสนุกสนานร่าเริงนะคะ จะเป็นคนชอบเที่ยว ชอบปาร์ตี้ ชอบ hang out อะไรเงี้ย บางคนอาจจะเป็นคนเก่าๆที่คุณรู้จักอยู่แล้วในชีวิต บางคนแบบเป็นแฟนเก่านะคะ ได้นะ เออ หรือเป็นคนที่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีก็เป็นลักษณะของคนที่ คุณอาจจะได้เจอเขาแล้วรู้สึกแบบคุ้นเคย รู้สึกว่าเคยเจอคนนี้มาก่อนได้นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างมีฐานะมีเงินนะ หรือว่าไม่มีปัญหาในด้านการเงินเลยนะคะ ในชีวิตของเขา มีเสน่ห์รูปร่างหน้าตาดีนะคะ ใครเห็นใครก็ชอบ ใครก็สนใจเนาะ แล้วก็เป็นคนหนึ่งที่แอนมองว่าอาจจะชอบออกกำลังกาย ชอบกีฬา ชอบเรื่องที่มันแบบทำให้ตัวเองดูอ่อนเยาว์อ่อนวัยนะคะ หรือเป็นคนที่ชอบเรื่องรถก็ได้นะสำหรับคนนี้นะคะ โอเค มาดูกันเนาะว่า ใครนะคะที่จะเข้ามาดามหัวใจนะให้กับคนที่เลือกกองที่สามนะคะ มาดูกันใครนะคะที่จะเข้ามาเนาะดามหัวใจนะให้กับคนที่เลือกกองที่สามมาดูกัน ไพ่ก็ Empress กันมาเลยสิ คือกองเนี้ยแอนต้องบอกก่อนมันมองได้สองกรณีจริงๆนะคะนะกรณีแรกคือมันมันเป็นกรณีแรกไม่ได้เนาะเพราะคนที่มาดูอ่ะไม่ได้เพิ่งโสดคือคุณต้องต้องอกหักมานะเออจริงๆก็ขอกรณีเดียวเลยละกันนะคะก็สำหรับคนที่เลือกกองนี้จริงๆเป็นคนเก่านะที่คุณกับเขามีการจบกันไปนะคะตรงนี้นะอืมแล้วก็ได้จะได้มีการวนกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะเร็วสุดก็คือพฤศจิกายนนี้นะที่จะได้มีการกลับมาที่เขาอาจจะแบบกลับมาดามหัวใจของคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะหลังจากที่ตัวเขาเองอาจจะทำให้คุณเสียใจมาก่อนได้เนาะในอดีตบางคนอาจจะห่างกันตั้งแต่มีนานะคะบางคนอาจจะเพิ่งห่างกันเดือนกันยาที่ผ่านมานี้ก็ได้นะเออนะคะซึ่งคนนี้เป็นคนที่แบบค่อนข้างมีเสน่ห์รูปร่างหน้าตาดีนะคะเออเป็นคนทำงานเก่งนะแล้วก็เป็นลักษณะของคนที่เขาเรียกว่าไงมี passion บ้างงานนะคะแล้วก็คือเวลาพูดจะมีเสน่ห์มากเลยคนนี้หรือเวลาทำงานนะคะเอ่อตัวเขาเองอาจจะลุกเจ้าชู้นะตรงนี้ที่ขึ้นมาแล้วในบางคนอ่ะตัวเขาอาจจะเป็นคนที่มี choice มี option มีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาในอดีตนะคะระหว่างคุณทั้งคู่เนาะแล้วก็คือเขาอาจจะเจ้าชู้อ่ะแล้วก็คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่โอเคเพราะคนที่เลือกกองนี้แอนว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างมีความพร้อมในตัวเองมากเลยนะคะเป็นคนที่เอาง่ายๆตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่รู้คุณค่าในตัวเองเป็นคนน่ารักอบอ้อมอารีใจดีมีน้ำใจเนาะเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจผู้อื่นมากๆคือคุณเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างมีความพร้อมมากๆมันเลยทำให้พอคุณคุยกับคนนี้แล้วคุณรู้สึกว่าเขามีตัวเลือกอื่นเขาไม่ได้ให้คุณเป็น number one เป็น the best หรือใดๆก็ตามสุดท้ายคุณทั้งคู่มีการนิ่งกันไปนะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้เนาะบางคนก็คือเลิกกันนั่นแหละอาจจะเลิกอาจจะอยู่ๆกันแต่ว่ามันเป็นลักษณะที่อาจจะมีการนิ่งกันไปนะคะบางอย่างตรงนี้เนาะและตัวเขาเองอาจจะมีการไปคุยกับคนอื่นไปลองคบกับคนอื่นในบางคนนะคะตรงนี้ที่ขึ้นมาเนาะแต่สุดท้ายแล้วอะไม่ว่าเขาจะไปคบกับใครไปคุยกับใครหรือไปเปิด option กับคนไหน ใดๆก็ตาม ไม่มีใครที่เหมือนคุณ เพราะในระหว่างทางที่เขามีการไปเปิดตัวเลือกอื่นๆนั้นอยู่ คิดถึงคุณตลอดเลย นึกถึงคุณตลอดเลย ในความคิดถึงมันมีความนึกถึง กลางคืนก็มาคิดถึง ต่อให้ตอนเช้าจะไปกับคนนั้น ไปกับคนนี้ ไปกับคนนู้น พอตกกลางคืนปุ๊บ ความรู้สึกเขามันมีแต่คุณ มันนึกถึงแต่คุณ มันคิดถึงอยู่ตลอด มันไม่สามารถที่จะ เอ่อ เอาคุณออกไปได้ มันมีความรู้สึกแบบ เอ๊ะ คุณทำอะไรอยู่ คุณจะคิดถึงเขาเหมือนที่แบบเขาคิดถึงคุณไหม อะไรอย่างเงี้ย ฟังเพลงนั้นก็เศร้านึกถึงคุณประมาณนี้นะคะ จนทำให้สุดท้ายเลยเนาะ สุดท้ายเขาไม่ไหวในบางคนนะคะ คือเขาจะมาส่องดูคุณก่อนว่าแบบ คุณอยู่กับใครหรือเปล่า คุณมีแฟนหรือยัง คุณคุยกับใครอยู่ไหม หรืออะไรก็ตามเงี้ย แล้วเขาจะมีเทคนิคนะคะ ในการที่วนกลับมาหาคุณนะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้ ซึ่งมันจะเป็นการกลับมาเริ่มต้นใหม่ ซึ่งตัวเขาเองมอง แอน แอนมองว่าเขา รู้แล้วว่าคนที่ดีที่สุด คนที่ใช่ที่สุดเนี่ย ก็คือคุณนะคะ ตรงนี้นะที่ขึ้นมาเนาะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้ ซึ่งมันจะเป็นการกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ กับคนเก่า ก็คือคนเก่านะ ที่จะกลับมาดามใจคุณนะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้ ซึ่งกลับมาครั้งนี้เนี่ย เขาไม่ได้กลับมาแค่แบบว่าจะมาเล่นๆนะ หรือว่า จะมาแบบ กะว่าแบบ เอ่อ ขำๆอะไรอย่างเงี้ย คุณดูนะ มันมี Hierophant นะคะ คิงถ้วยสองไม้ แล้วก็สิบถ้วย พร้อมกับหนึ่งไม้ตรงนี้นะคะ การกลับมาครั้งนี้ของคนนี้แอนบอกเลยว่าเขามีการวางแผนมาเรียบร้อยแล้วนะคะนะ ว่าเขาจะกลับมาหาคุณ อดีตปัญหาอะไรก็ตามที่เคยทำกันไปเนาะ ที่ ทำให้เจ็บช้ำเสียใจกันไป พังกันไป ทะเลาะกันไป ใดๆก็ตาม แอนมองว่าเขาจะมีการ คือเขาวางแผนอยู่แล้วนะคะ ในการที่จะกลับมาเนาะ มันเป็นการกลับมาที่เขาจะกลับมาขอโทษคุณ เพราะแอนมองว่าเขาอึดอัดไม่ไหวเนาะ กับการที่ไม่มีคุณตรงนี้นะคะ มันไม่ได้มีความสุขเนาะ มันก็เลยเป็นอะไรที่ครั้งนี้ที่เขากลับมาเนี่ย แอนมองว่ามันจะมีการกลับมาที่ตัวเขาเองค่อนข้างจริงจังมากเนาะ แล้วก็อาจจะคุยเรื่องอนาคตกับคุณนะคะ ในการที่จะ คบกันแบบโอเค เป็นแฟนที่แบบจริงจังมั่นคงนะคะ คนอื่นๆรู้อะไรเงี้ย สิบถ้วยขึ้นเนาะ อยากจะเป็นครอบครัวเลยด้วยซ้ำนะคะ นะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะ ต้องบอกเลยนะว่า เป็นคนเก่าๆนั่นแหละที่เขาอยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ แล้วก็กลับมาครั้งนี้ถามว่าแบบเขา เขา ถ้าเขากลับมาจริงจังไหม คือไพ่ Hierophant ขึ้นก็ค่อนข้างจริงจังระดับหนึ่งเลยนะคะ สำหรับคนคนนี้นะ เขาอยากจะกลับมาดูแลคุณนะ กลับมา take care นะคะ เพราะรู้ซึ้งแล้วว่าช่วงเวลาที่แบบไม่มีคุณมันไม่ได้ happy นะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ มาดูกันเนาะ ว่า ไพ่มีอะไรอยากจะบอกเนาะเออจริงๆบอกว่าไพ่บอกว่าถ้าเขากลับมาเนี่ย เป็นตัวของตัวเองได้เลยเต็มที่นะคะแอนมองว่าสุดท้ายเขาน่าจะได้รู้แล้วแหละว่า คนที่ใช่ที่สุดหรือว่าคนที่ดีที่สุดก็คือคุณนะตรงนี้มันก็เลยทำให้เขากลับมาแล้วคุณทั้งคู่อ่ะมีเคมีหรือมีความชอบมีความเหมือนอะไรหลายๆอย่างที่มันค่อนข้างคล้ายกันนะคะซึ่งไพ่บอกว่าอยากให้คุณปลดปล่อยพลังงานอะไรบางอย่างเนาะที่คุณรู้สึกว่าแบบ มันเหนือการควบคุมของคุณหรือว่าคุณรู้สึกอาจจะไม่โอเคหรืออะไรก็ตามตรงเนี้ยเออให้คุณแบบปลดปล่อยมันกลับไปนะคะซึ่งครั้งนี้ที่เขากลับมาแอนบอกเลยว่ามันจะเป็นการกลับมาที่เขามี passion แน่นอนกับคุณเขาอยากกลับมาเพราะคิดถึงคุณ past life คือแล้วเขาจะกลับมาใช้ใจนะคะในการที่จะคุยกับคุณนะสำหรับคนที่เลือกกองที่สามนะคะโอเคมาดูกันว่าอีกนานแค่ไหนนะคะกว่าที่คนนี้นะคะจะกลับเข้ามานะดามใจคุณอีกครั้งนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่สามเนาะมาดูกัน อีกเก้าสัปดาห์นะคะไม่ก็เก้าเดือนหลังจากนี้นะคนคนนี้เขาจะเข้ามาดามหัวใจของคุณนะคะอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเกิดวันที่เก้าชอบเลขเก้าเนาะเกิดราศีธนูได้นะคะหรือช่วงเวลาที่เขาจะกลับมานะคือยี่สิบสามพฤศจิกายนนะคะถึง ยี่สิบเอ็ดธันวานี้ก็ได้นะอาจจะเร็วสุดนะคะเหมือนที่บอกเนาะเก้าสัปดาห์นะโอเคก็ จบไปแล้วนะคะนะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทุกการติดตามนะอาจจะตรงไม่ตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้อย่าไปซีเรียสนะถือว่ามาดูกันสนุกสนุกนะคะขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย